โอเคสวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูก ต้นไม้กัน กวักมรกต วันนี้น้องเหมียวก็จะมาปลูกด้วยนะคะ ดูดูดู ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องตัด เลือกกิ่งก่อน เลือกกิ่งก่อน เอากิ่งไหนดี กิ่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วกัน กิ่งนี้แล้วกันนะคะ ตัดอย่างนี้มานะคะ เสร็จแล้วได้กิ่งแล้ว ได้กิ่งแล้ว เราก็มาแช่น้ำ จ้ะ แช่น้ำไว้ โอเค เราก็เลือกเอาเราจะเอากี่ต้น โอเค วันนี้เราเอาแค่2ต้นพอ แล้วก็ไปแช่น้ำไว้ พอแช่น้ำเสร็จ เวลาผ่านไปประมาณ1เดือนนะคะ รากก็จะออก ทีนี้รากออกแล้ว เราก็ เตรียมลงกระถางเลยค่ะ กระถางเราเตรียมเลยละ ง่ายๆนะคะ เมียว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 นี่มา มา มา ช่วยกันปลูกต้นไม้เร็ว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 วันนี้วันเสาร์ ปลูกต้นไม้จะให้ คุณนะคะ ปลูกวันเสาร์เท่านั้นนะคะ ตามความเชื่อเนาะ นี่เป็นกวักมรกต ช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน โอเค ได้ละ เรียบร้อย จ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า ง่ายๆ